ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับสวัสดีย่ำ มื้อแลงวันอาทิตย์พี่น้องโอ้เมื่อคืนไปฟังลำมา ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์นะครับ หมอลำบ้านเจ้าของ บ้านอ้นนะครับใกล้ๆจตุ พามาเบิ่งเจ้าลำเพลินครับนี่โอ้ยพี่น้อง คนลนเต็มกรงเลยพุ่น กำลังทายครับว่ามันทายหมดแต่อยู่บ้านแม่บ่แม่นเลย ก็เลยถือโอกาสได้เอากรงลงมาข้างล่างมาเคาะขี้ออกพอดีครับ แล้วสิไล่ใส่พะเนียดสองสั้นนี่แหละ ผมสิเอาใบใหม่ออกครับน้ำนะครับ ถือฟ้าถือฝนเรา เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องนะครับเสียงเปลี่ยน เจ้าลำเพลินนะครับนี่ มาท่านได้เฉลยโดนแล้วครับ ปลดล็อกเจ้าของมาท่านใดอยู่ เดี๋ยวเสียวขึ้นต้นไม้ข้าวกันพี่น้อง ครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาขนเทขนออกแล้วก็เทขี้ออกน้ำครับนกก็สิได้บ่ป่วยบ่หยัง ใจผมอยากตั้งตากแดดไว้นี่เลย ครับ จังว่าเมียนมัน เดี๋ยวหาหมองตั้งครับ ครับ ตั้งตากแดด ทำความสะอาดครับ ครับอยู่เทิงต้นไม้แล้วพี่น้องเจ้าลำเพลิน พอเรามาแลงค่ำๆจังเสียวลงครับไปตลาดดีกว่าก่อนใส่ทิมไว้นี่แหละ บ่มีปัญหาครับเขาเจ้าฮู้อยู่ว่า ผมใส่นกนะ นอกจากสิมีเด็กน้อยมากวนนะครับ อันมาท่าน มาดอกครับส่ำนี้ค่ำๆพุ่นล่ะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องพอหอมปากหอมคอนะครับ จาก30นาที มันก็ นกบ่ทันได้หาวปานใดดอกพี่น้องครับ มันถ่ายขนอยู่ เจ้าลำเพลินก็ได้พุ่นละให้ผมแล้วธุระก่อนครับประเมินเดือนหน้านะครับประมาณราวๆสิ้นเดือนมั้งสิไปหาน้อง ในช่วงกลางๆเดือนนี่แหละครับเบิ่งสถานการณ์ก่อนเบิ่งนกว่านก3ตัวอยู่นี่หาวบ่นะครับ จั่งสิเอาไป พอมีสุมมีเสียงแล้วล่ะเจ้ารับบั้งไฟก็ได้ เหียคู่ใส่กันอยู่ประมาณนี้ กับเจ้าลำเพลินนะครับจนเจ้าเลี้ยวนี่มิดอยู่ครับ <laughs> ตื่นอยู่ ช่วงนี้ก็บำรุงก้อนละครับพี่น้องก้อนสิ ถึงฤดูการเล่นเต็มที่นะครับบ้านเฮาก็บ่ทันหาวดอกครับ ว่าฝนเขาก็ลง ผู้เฒ่าก็ว่านเขาแล้วครับหน้าทงก็ได้ เข้าพรรษาสิได้เมื่อบ้านครับยังคิดอยู่นี่ล่ะสิไป ไสก่อนเนาะสิไปสารคามหรือสิไปร้อยเอ็ดก่อนดอกสนอก มีแต่หม้องสิไปพี่น้อง <laughs> ทุนทรัพย์บ่หลายครับแต่ว่าก็ต้องกลับนะครับเข้าพรรษาไป เมื่อบ้านไปหาผู้เฒ่าครับหาพ่อหาแม่ ครับ ครับเจ้าบั้งไฟนี่ขนบ่ลนพี่น้องแต่ว่าขาแดงแห้งครับ มันลงนะครับนกมันลง พุ่นละให้ ขึ้นกระคักซ้อนแต่ว่านี่ก็มีสูมีเสียงอยู่ด้วยนี่ เหี่ยคู่เหี่ยคู่อยู่ครับนี่ เจ้าบั้งไฟนะครับอ่างเกือบตลอดนะครับสองกุกหอยเสียงกลางครับตัวนี้ แบ่งมาจากบ้านกู่กาสิงนะครับน้ำพีโยง เป็นรุ่นน้องเจ้าเช็คบิน เจ้าอ่างทุงโคล่าแล้วก็อ่างเกษตรนะครับ ตัวนี้ตัวที่4ที่ผมแบ่งจากเพิ่นมา แบ่งมา4ตัวนี่มีอ่างทุกตัวครับ มีอ่างเกือบตลอด2ตัว3ตัวมั้งครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งแหละ ตัวนี้กำลังลงอยู่บ่ทันขึ้นครับ ให้ขึ้นจักหน่อยนี่ หลัก 4,000 นี่สบายๆนะครับสำหรับผม เพราะว่านกมันได้เฉลย10กว่าตัวแล้วนะครับ มันมีความเก่าแล้วอยู่กรง2ปีกว่าเพียงแต่ว่ามันลงซื่อๆครับ อยู่บ้านพี่ยงกับฮ้อนแห้งมื้อนั้นครับมือไปเอาก็ได้มือบุญบั้งไฟ ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าบั้งไฟนั่นแหละนะครับ ก็ขึ้นมาก็คิดว่าสิรู้เรื่องนะครับ ผมตัดหางเรียบร้อยแล้วนี่ปีงามพี่น้องนี่ ขนงามเด้แต่ว่านกมันลงครับขามันแดง สังเกตขานี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่แดงจึ้งครึ่งเลยนี่ ครับบ่ทันได้ขึ้น มันก็มาเลี้ยงอยู่ในห้องแคบๆพี่น้องนี่อยู่ระเบียงห้องซ้ำนี่พื้นที่ นะครับมันก็ ต้องปรับสภาพเพื่อกันที่นกก็ได้ คือคนนี่แหละไปอยู่หม้องใหม่ก็ได้ ค่อยๆปรับสภาพไปเอาประมาณนี้แหละครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงครับไปเสียต้องกินก่อนไปตลาดมาเมื่อกี้นี่ ขี่ขาลงเปียวนกอีกนะเลยเอาขึ้นมากันเลย สำหรับเจ้าลำเพิ่นก็ได้ ครับสิได้เฮ็ดงานพี่น้องมื้อนี้สิได้ปิดงานแล้วเตรียมประเมินนะครับรอบที่4บรรจุครบ2ปีพี่น้อง2ปีแล้ว คันปีนี้ได้ย้ายถือว่าเป็นบุญหลายเติบครับ ครบ2ปีแล้วก็เขียนทีเดียวได้ย้ายนี่ถือว่าคักเติบอยู่ ก็ภาวนาแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับ อาศัยผู้เพิ่นมีหูทิพตาทิพย์พุ่นล่ะ ครับ เจ้าบั้งไฟนะครับ เจ้าริวก็ได้ยินเสียงขันอยู่เมื่อวานนี่มื้ออื่นสิเอากรงลงไปเทขี้ครับสลับกันลงไป เพราะว่ามัน ผมสิเป็นภูมิแพ้นี่ครับเราต้องรักษาความสะอาดนกความสะอาดคนนำนะครับ ค่อยๆเคาะดูเอา สำหรับ <coughs> การดูแลก็ได้ มันบ่คืออยู่บ้านนะอยู่บ้านมันโดนๆเทก็ได้แต่ว่าอยู่นี่มันต้องเทดูครับอาทิตย์หนึ่งเททีหนึ่งนะครับเทขี้พุ่น แต่ผมก็หลายแล้ว นะครับ เป็นนกขี้ก้อนบ่ใหญ่นี่เจ้าริวนี่นะครับ เป็นนกยืนงามอยู่แต่ว่าขี้ก้อนบ่ใหญ่นะครับ คันผมเลือกคันว่าเป็นริวตันผมก็บ่เอาเด้นะครับอันนี้เป็นริวตันผมเลยเอา เพราะผมมักนกที่มันก้อนขี้ใหญ่ๆหน่อยครับมันจัง บ่รู้ครับมันเป็นการ คัดนกแบบสูตรเจ้าของนะครับสูตรพ่ออาจารย์พดุงล่ะครูบาอาจารย์สอนมา ครับท้ายคลิปพี่น้องสิได้เบิ่งร่วมคลิปนะครับที่ถ่ายตอนอยู่บ้านคลิปบักริวบักบังไฟบักลำเพลิน นะครับ คู่ใส่กันพี่น้องถ่ายคลิปจากพี่น้องได้เบิ่งนี้ ครับท่านใดสนใจดินเหยียดยังมีด้วยครับเด้อตอนนี้ฝนลงแล้วครับน้ำไหลแล้วบ่มีสิทธิ์เอาแล้วครับอยู่บ้าน น้ำไหลแล้วครับ พุ่นละคันบ่แรงก็คือสิ บ่ได้นะครับ ท่านใดสนใจซื้อไปเก็บไว้ทนกช่วงหน้าฝนก็โทรมาครับ 0887413944 บ่มีปลายทางครับพี่น้อง ครับโอ้ยเลยตนศาสตร์ตัวเนาะได้กำไรโลละ กิโลละ10 บาทนึงก็ได้นะครับ ว่าเก็บปลายทางมัน หลายอย่างพี่น้องมันหักเปอร์เซ็นต์หักหยังนำสิไหมครับผมก็เลยบ่เฮ็ด ครับท่านใดสนใจก็โทรมากันแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ